สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสีย้อมผ้ารักษ์โลกนะคะ เรามาดูความเป็นมากันก่อนเลยนะคะ เนื่องจากในปัจจุบันสีย้อมผ้าตามท้องตลาดมีราคาที่สูงมาก พบว่ามีการนำสารเคมีมาใช้ให้สีติดทนนานและสม่ำเสมอ และสารเคมีที่ใช้มีอันตรายต่อร่างกาย เราจึงได้ศึกษาเพิ่มเติมว่ามีสีที่ได้จากธรรมชาติสีใดอีกบ้าง ที่นำมาย้อมแล้วติดทน จากการสำรวจในชุมชน พบว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ปลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่ขมิ้น ใบย่านาง จึงนำมาใช้ในการทดลองในครั้งนี้ค่ะ สมาชิกในกลุ่ม 1 นางสาวปีรดาปัสสารเลขที่ 5 2 นางสาววิภาพันธ์พันทองเลขที่ 14 3 นางสาวปุญญวีปัสสารเลขที่ 16 ค่ะ โดยชนิดพืชที่เรานำมาใช้นะคะ ก็จะมีมะม่วงหาวมะนาวโห่ขมิ้น และใบย่านางค่ะ
เมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มทำกิจกรรมกันได้เลยจ้า
3, 2, 1.
Let's see.
Well, it's <laughs>